Deco X20 Whole Home Mesh จาก TP-Link Wireless AX 1800 Dual Band WiFi 6 แพ็คคู่ ตัวเครื่องมาในดีไซน์โมเดิร์นสีขาวขนาดกระทัดรัด สามารถจัดวางได้ทุกพื้นที่ ด้วยเทคโนโลยี BSS Color และ Beamforming ช่วยให้สัญญาณครอบคลุมมากถึง 370 ตารางเมตร เมื่อเชื่อมต่อแบบแพ็คคู่ มาพร้อม Wi-Fi 6 ที่จะทำให้การเชื่อมต่อเสถียรรวดเร็วและครอบคลุม ไม่มีสะดุดไม่ว่าจะเล่นเกมบนคลาวด์ดูวิดีโอความละเอียดสูง หรือสตรีมมิ่งไปพร้อมๆกัน สามารถรองรับได้สูงสุดถึง 150 อุปกรณ์ โดยทุกอุปกรณ์สามารถเชื่อมต่อได้อย่างมีประสิทธิภาพ ปกป้องทุกการเชื่อมต่อได้อย่างปลอดภัยด้วย TP-Link Home Care สำหรับ TP-Link Deco X20 Whole Home Mesh มาพร้อมการรับประกันตลอดอายุการใช้งาน มีจำหน่ายแล้วที่ Advice ทั้งช่องทางออนไลน์และทุกสาขาใกล้บ้านคุณ